สวัสดีครับมิตรที่รักแฟนหมัดมวยท่านที่ชื่นชอบมวยทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องวิเคราะห์วิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับช่องวิเคราะห์วิจารณ์สืบลึกสืบจริงทุกคู่ทุกรอบทุกเวทีไม่มีกักนะครับ มีข้อมูลมวยเด็ดมวยน่าเล่นมวยน่าลองมาให้ทัศนวิจารณ์กันทุกวันนะครับก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกกอหลักบุญครับ ประจำวันอังคารที่ หนึ่ง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต เริ่ม สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ คู่ที่หนึ่งครับตีโต้เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับพบกับเด่นเพชรนะครับ ตีโต้ อายุ สิบสี่ ปีครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับนอกไล่ในดีชนะน็อกมาสามไฟต์ติดนะครับ ส่วน เด่นเพชรนะครับ อายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับปล่อยปล่อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่กิโลนะครับเป็นมวย ซ้าย ฝีมือครบเครื่องนะครับ คู่ที่หนึ่งผมออกไปที่ตีโต้เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ จะเอาชนะเด่นเพชรไปได้ครับเปิดหัว คู่ต่อมาครับเป็นมวยคู่ที่สองคู่นี้เป็นมวยแก้มือกันนะครับเด่นมีไซเด็กจอจอนพลักษ์นะครับ พบกับกังปีน้อยสิทธิ์ออดพิบูลนะครับ เด่นมีไซเด็กเป็นมวยสุราษฎร์นะครับอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ สี่สิบห้า สี่สิบหกกิโลนะครับเป็นมวยเข่า เดิน ล็อกลัดฟัดตีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรง เคยชนะคู่ชกวันนี้มา เด่นมีไซเด็กต่อยมา ยี่สิบ กว่าไฟครับ ส่วนกังปีน้อยสิทธิ์ออดพิบูลวันนี้ก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันนะครับแต่เสียเปรียบรูปร่าง คู่ที่สองผมออกไปที่ เด่นมีไซเด็ก จอนพลักษ์ครับจะเอาชนะกังปีน้อยสิทธิ์ออดพิบูลไปได้ครับคู่ต่อมาเป็นมวยคู่ที่สามนะครับคู่นี้เป็นการพบกับระหว่างเด่นรัตพงศ์ ไซมูลสนุกเกอร์ขับนะครับพบกับเพชรทรงหมิง นายกไกรลาศนะครับ เด่นรัตพงศ์อายุ สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรปล่อยๆ สี่สิบเอ็ด กิโลนะครับเป็นมวย นอกไล่ในดีชนะมาติดต่อกันเจ็ดไฟนะครับชนะน็อกหนึ่งไฟ กระดูกมวยการผ่านมวยชกมา ยี่สิบ กว่าไฟนะครับส่วนเพชรทรงหมิงเป็นมวยฝีมือเหมือนกันนะครับต่อยมา สามสิบ กว่าไฟครับ ส่วนตัวออกซ่อไปที่เด่นรัตพงศ์นะครับไซมูลสนุกเกอร์นะครับจะเอาชนะเพชรทรงหมิงไปได้ครับคู่ที่สาม คู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการช่วงที่หนึ่งนะครับ สั่งลบแดงพนมดงรักนะครับ จะพบกับเพชรรุ่งสกเอกวินนะครับพิกัดชกคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับสั่งลบอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับปล่อยปล่อยห้าสิบแปดกิโลเป็นมวยครบเครื่องนะครับชกมา หกสิบ กว่าไฟ ส่วนเพชรรุ่งอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปด ห้าสิบเก้ากิโลเป็นมวยฝีมือเหมือนกันนะครับ ชกมา เจ็ดสิบ กว่าไฟนะครับ คู่นี้สั่งลบเป็นมวยอาวุธหนักนะครับ มีเตะซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายหมัดซ้ายออกได้หนักออกได้แดงครับคู่นี้ชอบไปที่สั่งลบครับจะเอาชนะเพชรรุ่งไปได้ครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์วิจารณ์ข้ามไปลองคู่เอกรอบสองเลยนะครับ คู่ที่เก้าครับ บั้งไฟพิฆาตทรายมูลสนุกเกอร์จะพบกับเจ้าแบ็กกันหลาบกิจบางรักนะครับ พิกัดคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ บั้งไฟพิฆาตอายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับ ปล่อยปล่อย สี่สิบห้า กิโลนิดๆนะครับ เป็นมวยฝีมือ เป็นมวยฝีมือนะครับชกมา สี่สิบ กว่าไฟนะครับ ส่วนแบงก์กันอายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ ปล่อยปล่อย สี่สิบแปด กิโลนะครับ เป็นมวยฝีมือเหมือนกันนะครับ ต่อยมา เจ็ดสิบ กว่าไฟนะครับ คู่นี้ผมออกซอบไปที่แบงก์กันครับ จะเอาชนะบั้งไฟพิฆาตสายมูลสนุกเกอร์ไปได้ครับ คู่ที่ เก้า รองคู่เอกรอบ สอง คู่ที่ สิบ เป็นมวยคู่เอกนำรายการรอบที่ สอง นะครับ เพชรประกายสิทธิ์หลวงพี่น้ำผลพบกับ ตะเกียน ตะเกียงเหล็กแรงรถดีนะครับ ประกาย เพชรประกายนะครับ อายุ สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ปล่อยปล่อย สี่สิบ กิโลนะครับ เป็นมวยครบเครื่องจังหวะฝีมือเตะตั้งขวางคานะครับ ต่อยมาแล้วชกมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับ ส่วนตะเคียนเด็ด เป็นมวย อายุ สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ ปล่อยปล่อย สามสิบแปด สามสิบเก้า กิโลนะครับ เป็นมวยฝีมือ ครบเครื่องนะครับ ชกมา สามสิบห้า ไฟนะครับ คู่นี้ผมออกซอบไปที่เพชรประกายครับ จะเอาชนะ ตะเคียนเด็ก แดงรถดีไปได้ครับ คู่ที่ สิบ คู่เอกปิดท้ายรายการ มวยชอบเน้นๆสามตัววันนี้ คู่ที่ หนึ่งครับ เปิดหัวทำทุนครับ ดีโต้ครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ คู่ที่ สองครับมวยชอบตัวที่ สอง เด่นมีชัยเด็ก มวยชอบตัวที่ สาม เพชรประกายครับ ก็เอาไปกดเด็ดกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงครับมุมมองข้อมูลมวยการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาแบบนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ พิเศษถ้าท่านอยากได้มวยเด็ดก่อนใคร กดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เราหรือแอดไปที่ พี เค เจ หนึ่งหกแปด นะครับ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เรามีวิเคราะห์วิจารณ์และก็มวยเด็ดส่งตรงให้ก่อนใครทุกวันครับ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำวิเคราะห์สืบลึกทุกมุมมวยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ